โอเค ตัวนี้เป็นปลา silver fox นะครับเป็น silver fox ของปลาเมื่อรุ่นปีก่อนไม่ใช่ปีนี้ครับปีนี้ยังเป็นโตไซอยู่ปลาเล็ก ตอนนี้ปลาผมเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะฮะเป็นปลาตัวนี้เป็นปลา จริงๆแล้วผม เป็นปลาของไทยนิปปอนนะฮะ ซื้อมาจากไทยนิปปอนตอนนี้ไซส์มันมาไซส์นี้แล้วเนี่ยได้เกือบอายุนิไซนะฮะมาโตที่เมืองไทย นะครับผมเป็น silver fox ที่จริงๆต้นตระกูลมันก็คือแม่มันเป็นปลาของฟาร์มมารูโดะนะครับผมมารูโดะเราก็รู้แล้วมันเป็นฟาร์มใหญ่ก็ซาไกซื้อมาเป็นแม่พันธุ์นะฮะแล้วก็มาไล่กับ คาราชินะฮะ มันก็เลยเป็น bloodline ระหว่าง ปลามารูโดะกับ คาราชิไล่ออกมาเนี่ยประมาณแค่ ไม่ถึง2 ปีเนี่ยปลาแตะเกือบแตะไซส์8แล้วตัวนี้เป็นปลาที่ ตัวตรงมากไม่คดเป็นปลาที่ตัวไม่คดเลยนะครับเป็นปลาคาราชิเรียกว่าต้องเกรด A เลยนะไอ้ไม่ใช่คาราชิ silver fox เกรด A เลยตอนนั้นผมซื้อมาร่วม200ตัวเกือบ200ตัวได้ดีไม่กี่ตัว ตรงนั้นจะเหงือกเปิดหมดก็เลยไปปล่อยทิ้งบ่อดิน ก็เลยได้เป็นปลาใหญ่ไว้เนี่ยเก็บไว้ ซื้อร่วมกับเพื่อนนะฮะ มาปล่อยตัวดูไซส์เป็นไงฮะพี่ ประทับใจไหม ดูโครงสร้างช่วงไหล่ข้อหางมันเป็นปลาตัวตรงอ่ะ ปกติถ้าเป็นปลาไซส์ใหญ่อย่างนี้นะตัวเริ่มเบี้ยวนะแต่ตัวเนี้ย ตัวตรงเป๊ะเลยดูดิไม่มีท้องไม่มีห้อยไม่มีอะไรแต่ผมเข้าใจมันเป็นตัวผู้ด้วยแต่ผมเริ่มรู้ว่าถ้าจะเลี้ยง silver fox เนี่ยเลี้ยงตัวผู้ดีกว่าตัวเมียอ้วนใหญ่ โครงสร้างเสียง่ายโอ้โหก็ดูขนาดตัวผู้ช่วงไหล่มันดูดิ โอเค มาอยู่บ่อดีๆ